ชาวพิจิกในวันที่ 23 พฤษภาคมถึง 19 กรกฎาคมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุโคจรเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะคะ รอบนี้เป็นภพเรือนที่มีความหมายเชิงบวกค่อนข้างดี ไปรับฟังรายละเอียดจากดาวพระเกตุย้ายในรอบนี้ได้นะคะ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคม หรือคำนวณแบบไหนก็ได้แล้วคุณเป็นคนราศีพิจิกก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องโหราศาสตร์การพยากรณ์เรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับดาวพระเกตุนะคะ เป็นดาวที่สร้างสีสันให้กับเรื่องของดวงชะตานะ เนื่องจากเวลาเขาย้ายเข้าสู่ภพเรือนใดนะคะ กระตุ้นให้เรื่องราวในภพเรือนนั้นก็โดดเด่นขึ้นมานะ โดยในช่วง 23 พฤษภาคมถึง 19 กรกฎาคม ชาวพิจิกจะมีดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะสำหรับภพเรือนนี้นะคะ เป็นความหมายดีๆนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องความก้าวหน้านะคะ เรื่องความเจริญคืบหน้าบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ สิ่งที่รอคอยติดขัดหรือแก้ปัญหาไม่ได้ช่วงนี้จะเกิดสภาวะที่เรียกว่าสติมาปัญญาเกิดนะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ชาวพิจิกสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้นะคะ เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับความคิดไอเดียและจินตนาการนะคะ ชาวพิจิกช่วงนี้จึงมีเหตุให้ใช้ความคิดเยอะนะคะ บางครั้งเป็นเชิงสร้างสรรค์ก็คืองานประเภทสร้างสรรค์ออกแบบนะคะ สร้างความแตกต่างเหนือคู่แข่ง ถือว่ามีจุดโดดเด่นขึ้นมาก็คือทำอะไรในเชิงแปลกใหม่บางทีประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องจินตนาการก็ดีด้วยนะ ใครที่นำไปใช้ถูกทางนะคะ ก็ทำให้คุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้มากนะ หรือแม้แต่การคิดนอกกรอบทำให้เราสามารถหาเงินหรือแก้ไขปัญหาได้นะคะ อย่างไรก็ตามก็เป็นภพเรือนเรื่องความฟุ้งซ่านด้วยเหมือนกัน เนื่องจากความคิดหากควบคุมไม่ได้นะคะ ก็เป็นจังหวะที่ชาวพิจิกมีสภาวะคิดมากคิดเยอะนะคะ หรือคิดไปยังสิ่งที่มาไม่ถึง คิดล่วงหน้าไปยังอนาคตนะ เรียกว่าหากเป็นความคิดเชิงนี้นะ เราต้องควบคุมนะคะ เนื่องจากก็ไปกระตุ้นทำให้เกิดความไม่พอดีนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องความวิตกกังวลได้นะคะ ดาวพระเกตุนะคะ ก็เป็นดาวเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ โดยในตำราเขาก็ว่าความโชคดีก็มักเกิดขึ้นจากเรื่องบุญเก่าที่เราทำไว้นะคะ เมื่อดาวพระเกตุเข้าสู่ภพเรือนดีๆ ก็ไปเอาบุญที่เราเคยทำไว้ความดีความชอบที่เราแบกรับสิ่งต่างๆนะคะ ย้อนกลับมาให้ผลประโยชน์ในเชิงโชคลาภนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ถามว่าโชคลาภจะเกิดขึ้นจากดาวพระเกตุได้ไหมก็ตอบว่าได้นะ เนื่องจากไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะคะ แล้วไปอยู่คู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิก มีโชคแปลกๆเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะโชคเกี่ยวข้องกับการคิดอ่านต่างๆนะ ช่วงนี้บางครั้งสมองเหมือนมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ ความฝันต่างๆที่เกิดขึ้นช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะฝันบอกเหตุนะคะ ฝันที่มีความหมายต่างๆ การตีความตัวเลขจากความฝันก็เป็นได้นะ ดังนั้นช่วงนี้ชาวพิจิกก็จะมีเหตุการณ์เชิงประสบการณ์ทางจิตที่อธิบายเป็นคำพูดได้ยาก ซึ่งก็นำมาซึ่งโชคลาภได้นะคะสำหรับกระตุ้นต่อมานะคะ กระตุ้นเรื่องเดินทางนะจากภพเรือนสุภะก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ 23 พฤษภาคมถึงประมาณ 19 กรกฎาคม มีการเดินทางร่วมด้วยนะบางครั้งเป็นการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวนะคะแปลกหูแปลกตาทำให้เราเกิดความผ่อนคลายมีไอเดียใหม่ๆนะคะการเดินทางเพื่อทำบุญไหว้พระนั่นจากดาวพระเกตุก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนานะเรื่องอะไรที่เป็นการแสวงบุญปฏิบัติธรรมลักษณะนี้ก็เป็นได้นะคะ อาจหมายถึงเรื่องการงานนะคะที่ช่วงนี้อาจจะโดดเด่นกับการเดินทางด้วยนะเช่นงานมักมาจากที่ไกลนะคะติดต่อคนไกลหรือว่ามีข่าวคราวบางอย่างเกิดขึ้นจากเรื่องต่างชาติต่างภาษาหรือแม้แต่คนไกลนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะคะก็โคจรเล็งลัคนาชาวพิจิกนะทำให้เรื่องข่าวสารเรื่องข่าวดีข่าวที่ทำให้เรามีความหวังเชิงบวกนะมันก็จะมีเข้ามาได้ด้วยนะคะ มีโชคบางประการนะคะเกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะมีจุดที่โดดเด่นสำหรับชาวพิจิกซ้อนกันถึง2จุดนะดังนั้นก็เป็นเหตุให้เรื่องราวผู้อุปถัมภ์คนช่วยเหลือนะคะก็มักมีมานะหากเราลำบากหรือว่าติดขัดสิ่งใดอยู่นะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุนนะคะหรือว่าคนที่คอย support เราในเบื้องหลังหรือแม้แต่คนที่ปรึกษาหารือได้ให้คำปรึกษาต่างๆหรือเป็นที่พึ่งยามที่เราอยู่ในช่วงคับขันนะคะสำหรับดาวพระเกตุนะคะโคจรเข้าสู่ภพเรือนนี้นะคะไปอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวพิจิกคือดาวอังคารส่วนหนึ่งก็คือกระตุ้นความเปลี่ยนแปลงนะซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกมีกำลังใจมีไหวพริบปฏิภาณสติปัญญาที่ดีขึ้นนะคะในขณะเดียวกันส่งผลกับเรื่องราวเชิงสุขภาพได้นะคะเช่นเรื่องของความขยันขันแข็งเรี่ยวแรงกำลังนะถือว่าบางวันจะเป็นปกติดีมากนะคะก็คือคิดอ่านหยิบจับทำได้หลายสิ่งนะดูเหมือนโรคภัยมันควบคุมได้ในขณะที่บางวันก็อยู่ๆไม่ค่อยมีแรงนะคะอยากพักผ่อนดังนั้นปรับตัวไปตามสภาพร่างกายนะบางช่วงอยากพักผ่อนก็พักก่อนนะคะบางช่วงทำได้เยอะก็ทำเก็บไว้นะซึ่งเป็นเรื่องราวความไม่เสถียรที่ดาวพระเกตุก็กระตุ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะระมัดระวังอาหารการกินนะคะบางครั้งก็เป็นโรคภัยเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารต่างๆนะระมัดระวังอาหารไม่สะอาดปวดท้องเรื่องระบบย่อยต่างๆนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้นะคะก็มีดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นอยู่ในภพเรือนปุตตะของชาวพิจิกนะคะก็คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะคะคู่ 6-7 นะซึ่งสำหรับจุดนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นปรากฏการณ์ที่ซ้อนอยู่ในช่วงนี้ด้วยก็คือถึงประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นสภาวะการเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการมีภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะคะชาวพิจิกช่วงนี้หลายสิ่งก็เริ่มที่จะ เปิดขึ้นกับดวงชะตานะอย่างไรก็ตามภาระดูแลนะคะอุปการะส่งเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลานบริวารเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะก็จะมีอยู่นะโดยเฉพาะเรื่องราวเชิงเงินเงินทองทองนะคะที่ต้องแบกรับ รวมไปถึงนะคะจะหยิบจับทำสิ่งใดในเชิงริเริ่มสิ่งใหม่ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงต้องเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทก่อนนะหรือว่าเป็นจุดที่เรากำลังมีเป้าหมายและพยายามไปให้ถึงนะคะสำหรับภพเรือนปุตตะนี้นะคะเรามาระวังเรื่องลงทุนระยะสั้นนะใครที่ลงทุนแบบรวดเร็วซื้อมาขายไปนะคะหรือต่อยอดเก็งกำไรอยู่ช่วงนี้ต้องระวังก็จะมีสภาวะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะหรือว่า จะริเริ่มทำงานการใด ๆ ที่เราเพิ่งศึกษาเรียนรู้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะบางทีจะมีความรั่วไหลหรือบานปลายเกี่ยวข้องกับการลงทุนได้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวพิจิกนะคะ หากมีของรักของหวงนะคะ เก็บรักษาให้ดีนะ บางครั้งเป็นเรื่อง อุปกรณ์ข้าวของก็ได้นะ บางทีเดินทางหยิบถือต่างๆนะคะ ระวังมันสูญหายตกหล่นนะคะ เรื่องของสัตว์เลี้ยงสิ่งที่เรารักช่วงนี้ระมัดระวังเจ็บป่วยนะคะ รวมไปถึงใครมีบุตรหลานที่เล็กๆนะคะ ช่วงนี้ดูแลใกล้ชิดนิดนึงนะ เนื่องจากดาวคู่ศัตรูนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนความหมายเหล่านี้นะคะ ใครมีเรื่องราวเกี่ยวข้องเชิงผลประโยชน์การเงินนะคะ กับลูกหลานบริวารนะคะ เช่นไหว้วานเก็บเงินนะหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวกับบริวารต่างๆ ช่วงนี้ดูแลใกล้ชิดด้วยนะคะ เนื่องจากบางครั้งมันก็เสียผลประโยชน์รั่วไหลในจุดนี้ได้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ เมื่อดาวพระเกตุโคจรมาสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะ ช่วงนี้ใครที่เบื่อหน่ายท้อเซ็งนะคะ ก็จะมีเหตุให้เรามีกำลังใจนะคะ ลุกขึ้นมาหยิบจับทำหลายสิ่งนะ หรือมันมีเหตุมาจากคนที่เรารักเราดูแลอยู่นะ กระตุ้นให้เราจะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะของความคืบหน้าในชีวิตที่เกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะสำหรับเรื่องราวที่เป็นข้อควรระวังนะก็เอาไว้เตือนใจนะ เนื่องจากมันเป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่เส้นศัตรูก็เกิดขึ้นทุกราศีนะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้ชาวพิจิกได้รับแรงกระตุ้นดีๆเชิงบวกจากดาวพระเกตุที่โคจรย้ายช่วง 23 พฤษภาคมเป็นต้นไปนี้นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ใครบุญเก่าทำบุญมาเยอะนะคะ หรือว่าแบกรับไว้มากทำเพื่อคนอื่นเยอะก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้านะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเชิงดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ